สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นรักล้วนๆนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แม่หมอก็ทำออกมาให้เป็นพิเศษเลยสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ความรักโอเคไหมดูดวงดาวนิดนึงนะคะ ดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ เป็นเกษตรอยู่เรือนกัมมะ ก็ถือว่าดีนะ ดาวคนรักคู่ครองยังอยู่มาตรฐานที่ดี แล้วก็อยู่ในภพที่ดีนะคะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักในที่ทำงานนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องของการงานจะนำ นำพาไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนดาวศุกร์นั้นนะคะ เดินดีหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์อยู่ในราศีกุมนะคะ ภพสุภะก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่อย่าลืมว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะ เป็นสองเจ้าเรือนของคุณนะคะ ก็คือเจ้าเรือนในภพปุตตะ แล้วก็อีกหนึ่งเจ้าเรือนคือภพวินาศนะคะ ดังนั้นศุกร์ของคุณนะคะ เป็นเจ้าเรือนที่ดีครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเป็นเจ้าเรือนที่เสียนะคะ ดังนั้นเวลาศุกร์เดินไปภพเรือนไหนเรียกว่าก็อาจจะนำปัญหานะคะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ สำหรับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศี เมถุนนั้นนะคะ แม่หมอก็ยังมองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดียังมีกำลังเข้มแข็งนะคะ อยู่ในภพเรือนที่ดีทำให้เจ้าชะตานั้นนะคะ มีสติปัญญาในการคิดไตร่ตรองพิจารณา สำหรับใครที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็จะมีสติปัญญามีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ ในการ พิจารณาเรื่องต่างๆนะคะ ในส่วนของดาวศุกร์ก็ยังเดินอยู่ในภพที่ดีอยู่นะคะ แต่ว่าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ อยู่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนในภพ ปัตตนิคู่ครองคนรักของคุณนะคะ เรียกว่าดาววินาศ อยู่กับดาวปัตตนินี่ก็ยังต้องระวังในเรื่องของ ความรักนะคะ ที่มันอาจจะมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แม่หมอว่าคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะคะ ความรักสำหรับสถานะคนโสด แม่หมอมองว่าก็ยังดีอยู่นะคะ ยังดีอยู่นะคะ มีโอกาสพบเจอคนรักคู่ครอง จากในส่วนของหน้าที่การงานนะคะ และก็ในบางคนบางท่านนะคะ อาจจะเจอเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคน ไกลคนต่างถิ่นต่างแดนได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวศุกร์ก็ยังอยู่ที่ภพสุภะของคุณ หรือว่ามี ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนำเรื่องราวของความสัมพันธ์ใหม่ๆมาให้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ภพกัมมะก็เรียกว่าการงาน ก็จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ใหม่ๆหลังวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะสำหรับไพ่ยิปซีเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะไปเปิดไพ่ทำนายดวงไพ่ยิปซีให้กับคุณด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ทั้งสถานะคนโสด คนมีคู่มีแฟน คนที่แต่งงานแล้วนะคะ ก็ดูคลิปนี้กันไปเลยนะคะ มาค่ะ มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ของคนลัคนาราศีเมถุนที่เป็นคนโสดบ้างนะคะไพ่ยิปซีจะบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ออกมาดีหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันแม่หมอหยิบมาสี่ใบเท่านั้นนะคะ เป็นการดูแบบช่วงเวลาสั้นๆ กุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ มาดูไพ่ของคุณกันนะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็น The Magician นะคะ ถือว่าดีนะคะเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ไปตกใครก็ตกมาได้ง่ายนะ คนลัคนาเมถุนเนี่ยนะคะ แต่ว่าคนที่ตกมาก็ดูดีๆนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่หายพิเศษมาเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีคู่ คนที่มีแฟนอยู่แล้วก็ได้ ระวังนิดนึงนะคะ หายพิเศษนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะมีคน มีคู่มารักมาชอบได้เหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ แบ่งเป็นสองกรณีนะ กรณีแรกก็ระวังคนมีคู่มารักมาชอบนะคะ กรณีที่สองก็คือว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้เขาอาจจะมีพฤติกรรมการทำงาน อะไรบางอย่างของเขานะคะ ที่แบบชอบทำอะไรกลางค่ำกลางคืนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ พฤติกรรมของคุณเปลี่ยนไปตามเขาก็ได้นะนะคะ บางคนบางท่านแบบอาจจะไปชอบคนที่ทำงานกะดึกทีเนี้ยเวลาคุยกันคุณก็ต้องคุยช่วงกลางคืนอะไรประมาณนี้ทำให้นอนดึกได้เหมือนกันนะในบางคนบางท่านนะคะ จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ แต่จะบอกว่าบรรยากาศความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับคนโสดลัคนาราศีเมถุนนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่บรรยากาศความรักเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ก็จะบอกว่า มันมีเรื่องของความหวาดระแวงกันนะคะ ไม่ไว้ใจกันนะคะ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยจะบอกว่าช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีราศีเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ ต้องดูดีๆแล้วกันนะคะ ในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าในบางคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่บอกคุณก็ได้นะนะคะ บางทีเขาอาจจะมีใครเก็บไว้อยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะ ก็ดูดีๆนะคะ แต่เหมือนแบบความสัมพันธ์มันจะมีเรื่องของความหวาดระแวงเคลือบแคลงใจกันนะคะทำให้เป็นทุกข์ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ ในส่วนของคนโสดนะคะ แต่ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ The Magician นะคะ แม่หมอจะบอกว่า ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ นะคะค่อนข้างมีเสน่ห์เรียกว่าคำพูดคำจาของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะไปทำให้ใครหลงไหลก็ได้รวมทั้งคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วก็อาจจะมาชอบมารักคุณด้วยก็ได้นะคะ จะเป็นประมาณนั้นสำหรับคนโสดลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในส่วนดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพุธนะ ดาวพุธของคุณจะเดินหน้านะคะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ แต่เดินเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพมรณะนะคะ ก็เรียกว่าระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึง ช่วงที่ดาวพุธตกภพมรณะนะคะ ส่วน เรื่องราวของไพ่ยิปซีนะคะไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ The Magician ก็มองว่า อีกในในแง่มุมหนึ่งนะคะแม่หมอจะบอกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ เรียกว่ามี sixth sense แรงขึ้นนะในช่วงนี้นะคะแบบ ติดต่อกับเรียกว่า โลกวิญญาณได้สื่อกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ง่ายในช่วงนี้นะคะหลังห้ากุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าช่วงนั้นดาวประจำตัวคุณจะตกภพมรณะนะคะแต่ว่าราศีมังกรมีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนนะคะครองเรือนอยู่นะคะดังนั้นเมื่อดาวประจำตัวของคุณย้ายเข้าสู่ราศีมังกรก็จะเป็น ได้คู่สมพงษ์กันนะคะได้คู่สมพงษ์กันเป็น เรียกว่าเป็นดาวที่สนับสนุนกันนะนะคะถึงจะตกภพมรณะแต่ก็เป็นดาวที่ เป็นคู่สมพงษ์สนับสนุนกันนะคะบางทีคุณอาจจะได้ sixth sense เห็นอะไรบางอย่างสื่อสารกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้นะถ้าตามหน้าไพ่แล้วมันมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ การสื่อถึงสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติถึงสองใบก็คือ High Priestess แล้วก็ The Magician นะคะจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็นสถานะคนโสดนะคะคนมีคู่เช่นกันนะ Sixth Sense คุณจะแรงนะในช่วงหลังวันที่ วันวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะช่วงที่ดาวประจำตัวคุณจะเดินเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดู เรื่องราวความสัมพันธ์ของสถานะคนมีคู่นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะแม่หมอว่าคนมีคู่นี่น่าจะดีกว่าคนโสดอยู่นะนะคะ เพราะว่าสถานะคนมีคู่เนี่ยนะคะเรื่องของดาวประจำตัวนะคะเรื่องของ อ่าดาวความรักดาวปัตตนิเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะส่วนดาวศุกร์นั้นนะคะแม่หมอมองว่า อ่าเดินอยู่ในภพที่ดีแต่ว่าเขาก็เป็นเจ้าเรือนในภพวินาศเหมือนกันนะคะสักพักหนึ่งดาวศุกร์เนี่ยนะคะวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะไปอยู่กับดาวพฤหัสบดีนะคะก็เรียกว่า ช่วงนั้นคนรักของคุณอาจจะทำตัวแบบ อ่าเงียบๆสันโดษนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะจะเป็นสไตล์นั้นเลยนะคะ สำหรับคนเมถุนนะคะ ก็จะบอกว่าเวลาคุณดูเรื่องของคนรักคู่ครองนะคุณสังเกตเลยว่าถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีเมถุนหรือเปล่านะคะถ้าคุณไม่ทราบลัคนาของคุณแต่สงสัยว่าเราเป็นคนลัคนาราศีเมถุนไหมนะคะ ให้ดูตรงนี้นะถ้าช่วงไหนที่การงานของคุณดีความรักของคุณก็จะดีนะคะเพราะว่าดาวการงานกับดาวความรักคู่ครองของคุณอะดวงเดียวกันนะคะ แต่ถ้ามันเสียมันก็จะเสียไปด้วยกันเหมือนกันนะคะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ คนมีคู่บ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยสำหรับคนมีคู่นะคะ แม่หมอก็จะใช้ไพ่สี่ใบเหมือนเดิมนะคะใช้ในการทำนายนะคะมาดูไพ่ของคนมีคู่มีแฟนคนที่แต่งงานแล้วลัคนาราศีเมถุนนะคะ มาดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ประจำตัวเราเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ ช่วงนี้เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ ส่วนแฟนของคุณก็เป็นไพ่ The Hermit นะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะสันโดษเก็บตัวนะเนี่ยนะคะ หรือมีเรื่องให้เขาต้องเดินทางไกลนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของการงานหรือเปล่านะคะ สำหรับคนมีคู่แม่หมอมองว่าดีนะนะคะ มองว่าดีความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คนที่เป็นแฟนกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนของคุณค่อนข้างสันโดษหรือเก็บตัวอยู่เงียบๆนะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะพากันไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาถือศีลนั่งสมาธิอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ไพ่จะออกแนวนั้นนะคะ แต่ว่าทิศทางความสัมพันธ์มันเป็นไพ่ที่ดี มันเป็น Wheel of Fortune เป็นความมั่นคง แล้วก็สถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านี่ก็ถือว่าดีนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะ มีการวางแผนร่วมกันในอนาคตนะคะ ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่ธาตุไฟนะคะ คนมีคู่ค่อนข้างที่จะมีสีสันเลยแหละ เรื่องของความรักอะนะคะ ช่วงนี้แบบเขาอาจจะดูเงียบๆบ้างนะคะ หลังจากที่เงียบๆวางแผนอะไรในชีวิตจิตใจแล้ว ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณจะเริ่มขับเคลื่อนในเรื่องของความสัมพันธ์ มีสิ่งแปลกใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความรักดูน่าตื่นเต้นนะคะ หรือว่ามีเรื่องของ passion มากขึ้นในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ถือว่าดีนะคะเนี่ยนะคะ อาจจะมีจุดมุ่งหมายร่วมกันก็คือไปทำบุญร่วมกันได้เหมือนกันนะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ อ่า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ ก็ถือว่าดีค่ะนะคะ ดวงดาวก็เดินดีนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าในบางคนบางท่านนะ เรื่องของคนรักคู่ครองบางคนบางท่านอ่ะ เขาอาจจะสันโดษนิดนึงนะ สันโดษหรือว่าอยู่ห่างไกลตัวเราเดินทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์มัน มันจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดึงดูดกันมากขึ้นนะ ถ้าสถานะคนที่เป็นแฟน คนมีคู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ไพ่ดีหมดเลยเนี่ยนะคะ ตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะใจบุญนะ ช่วงนี้ก็แบบอาจจะชวนกันไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาก็ได้นะ สำหรับคนลัคนาเมถุนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ก็จะมาทำคลิปดีๆแบบนี้ให้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะคะ แม่หมอก็จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ ก็เน้นดูโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วก็ไพ่ยิปซีประกอบกันนะคะ แต่ส่วนมากแม่หมอจะชอบดูไพ่ยิปซีนะทุกคน เพราะว่าไพ่ยิปซีมันมีเรื่องราวให้เราดู ปลีกย่อยเยอะแยะมากมายอะนะคะ มันสามารถทายได้หลายแง่มุม แล้วก็หน้าไพ่ที่ออกมามันให้ความรู้สึก มันให้ความรู้สึกในการทำนายได้ดีอะค่ะนะคะ ก็แม่หมอก็จะมีไพ่หลากหลายสำรับนะคะ มาทำนายให้ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ ก็อาจจะตรงกับใครบางคนหรือว่าไม่ตรงกับใครบางคนนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไป เพราะว่ามันเป็นการทายภาพรวมไม่ใช่ดวงเจาะจงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าดวงส่วนบุคคลมันก็จะแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าต้องดูดาวที่ช่วงเวลาที่คุณเกิดด้วยนะคะ ว่าเขาสถิตมายังไงเดินยังไงอะไรประมาณนะคะ มันมีผลนะ ดาวกระทบเรือน ดาวกระทบดาวอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข Happy Valentine's Day ค่ะ สวัสดีค่ะ